เกียวน่าจะเพื่อนนักร้องหญิงอีกสักคน เมียน นักร้องหญิงที่แบบเซ็กซี่เสียงปังปังต้องร้องเพลงนักร้องเราหายหมดไปตั้งหลายคนเด้ ออกไปทำเป็นวงของตัวเองนะในภายใต้สังกัดก็หาเวลาขายงานก็หักเข้าค่ายเหมือนเดิม ก็หักเปอร์เซ็นต์เข้าค่ายเหมือนเดิม อีซุ่มถ่ายที่สุนนาห้องอุ้ยเห็นไหมมันอยู่ไม่ได้แล้วอันยังก่อน มันพักกันออกหมดแล้วเห็นไหมล่ะว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว อืม นั่นแหละ เขาไม่ได้ออกจากวงเขาเติบโตเขามีคนจ้างงาน เขามีงานเดียวงานหยัง งานเดียวเขากับเขาก็เติบโตเนาะเจนนี่ซีโฟเจนนี่ซีโฟนี่ออก ออกไปทำเองไปทำวงตัวเองแบรนด์ตัวเอง อาร์ตออกไปเฮ็ดแบรนด์เจ้าของแม็กเฮ็ดแบรนด์เจ้าของ ชอปเปอร์สี่คน แมนก็บอกบอกแบบเล่าๆนั่นแหละบอกเขียนเขียนกันนี่แหล้วว่าพาหีให้น้องน้องก็ได้ตอบแทนบุญคุณอายโดยการซื้อนาฬิกาให้อาย ฉันก็ได้ว่า เอ่อมันมีช่วงหนึ่งหลังจากพาพาพาอีพีพาหีเดียว อ่า นางซื้อกระเป๋าลุยให้ใบหนึ่งอันนี้หน่อยดอกกระเป๋าใส่พาสปอร์ต เออ แต่อันนี้เพื่อนกับ เพื่อนการซื้อนาฬิกาให้อายเพื่อนเก่งอยู่ดอก อาป่าเฮียเป็นหลาย <laughs> น้องเห็นว่าเก่งข่อยล่ะข่อยข่อยก็เลยบอกว่า กูพาฮีมึงเรานี่ให้มึงได้ประโยชน์เอาฮีใส่ประโยชน์ว่าเราสิไปใส่ละอันไล่ประโยชน์ ย่าเขาเซิ่งก็ต้องเซิ่งได้ประโยชน์ได้เงินได้ค้ำได้เป็นเซิ่งแบบว่าได้เงิน เขาเป็นคนสวย อันนี้งดด่ามาได้บอกบอกกันแบบ บอสเห็นคลิปพี่ดิวยังกินอะไรเข้าไปก็ไม่รู้ ไม่รู้นะครับ บอสให้เบิ่งไม่ไม่ไม่ดูใครเลยแต่เห็นดราม่าอยู่เรื่องอะไรแกน่ะบอก เห็นดราม่าเราอยู่เรื่องนั้นยังก่อน ผู้ใดผู้ใดเอามาไว้เล่าหนึ่ง จริงค่ะควรรับนักร้องหญิงแซ่บๆกำลังมองไว้อยู่ เบาคักเกินพะนะ บอกคนบอกคือยังกันเองนี่แหละพี่น้องว่าอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ อืม พาให้น้องน้องก็เลยนี่แหละน้องก็น้องก็ใส่คุ้มค่าอยู่น้องอาป้าเฮียอาเจกก็ดูแลดีอยู่ เออก็ส่งเงินส่งข้ามให้เพิ่นได้ละคักอยู่ อืม มีนาฬิกา มีนาฬิกาโรเล็กไหมคะ ยังก่อน ขอสวยแซ่บสองคนตอนนี้ในวงอ่ะในในวงอ่ะมันมีมันมีสแตมแล้วมีแอนนี่แล้วแต่ผมอยากได้ นักร้องที่แบบ เฟียดเฟียดโปโปได้นิดนึงอะไรเงี้ยสนุกสนุกได้อะไรเงี้ย อืม ก็เลย สมัครขาไป หักคือเก่า สิหักเมียใหม่ หลายกว่าหักเมียเก่า ละอายสิเอาสิเอาสิเอาใจเจ้าอย่างดี อัน ก็เลยสอนน้องหันละว่า อันนี้เป็นสปามาอย่างก็เลยเป็นก็เลยเป็นหนาสดๆไปสปามา ไปสปาไปนอนให้เขาอัน ทำผมสปาหัวสปาอะไรเพิ่งมาจากร้านสปา บอกเข้าใจครับบอกออกแต่คือยังได้ร้องเพลงอยู่ อ่ามีผลมีผลตั้งแต่หลังแปดตุลาเพราะว่างานแปดตุลามันเป็นรูปแบบวงใหม่ หมายถึงว่าเปิดวงแปดตุลานี่เปิดวงขึ้นมานี่การแสดงของเรามันจะเป็นรูปแบบใหม่หมดเลยครับแดนเซอร์ก็ตั้งสิบคน นะครับสิบสองคนดอกเออแล้วก็แดนเซอร์ชายอีกนะครับแล้ว เจนนี่นี่ก็สิคันคันจ้างคันคันเขาจ้างเพิ่มมันจ้างอะไรไป อืม แต่ว่าถามว่าห่วงทุกคนบอห่วงทุกคนอยู่นะครับพี่น้องห่วงทุกคนอยู่ที่ออกไปออกไปทำเองแล้วเป็นห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นห่วงเรื่องเรื่องเงินเรื่องทองนี่แหละ เอาเพื่อนกันนุ่นมาน่ารักห่วงเรื่องห่วงเรื่องเงิน ห่วงเรื่องทอง ห่วงเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จริงๆแล้วเป็นห่วงหลายๆคนอยู่ว่าออกไปแล้วจะรอดไหมเพราะปัจจัยหลักเพราะปัจจัยหลักเรา อันนี้คือยาดมผมกำลังทดสอบผมสีขายยาดมนะพี่น้องเด้อเร็วๆนี้รอติดตามยาดม หอมมาก เป็นสูตรแบบ สดชื่นตื่นขึ้นมาแล้วต้องดม บอสบิ๊กหน้าใสขึ้นมากเลยขอบคุณนะครับอันนี้หน้าสดนะครับหน้าสด no filter นะครับพี่น้อง ฮอไซละบันนี้ ฮอไซเลียวฮอไซละพี่น้องตำป้าตำดง รับนักร้องเซ็กซี่เสียงดีครับบอส ใช่ รับผมจะรับนักร้องเซ็กซี่เสียงดี อย่าว่า วันนี้ขึ้นตีหนึ่งคอนเสิร์ตขึ้นตีหนึ่ง คอนเสิร์ตขึ้นตีหนึ่ง อัน อุ้ยอ้ายไปใส่อุ้ยอ้ายนี่บอสบิ๊กสั่งให้ไปดูแลฟินคลับ น้ำตาลก็ไปอยู่ฟินคลับ ให้เขาผมยาวแล้วบอส เป็นห่วงอยู่แต่ว่า ความฝันของแต่ละคนอย่างที่บอกว่าข่อยกับบ่ขาดความเรื่องความฝันของผู้อื่นของศิลปินลูกๆในค่ายโตเกียวมิวสิกผู้ใดอยากเติบโตบอกเลยผู้ใดผู้ใดอยาก บอสเฮ็ดแนวกั้นนำเนี่ยยาดมมันมันเหี่ยไม่เหี่ยนะไม่เหี่ย ถ้าเราไม่เทมันก็ไม่เหี่ยสิเจ้าก็สิเทมันเหี่ยติขันเทมันก็เหี่ยอยู่แล้วเนี่ย ขันเทมันก็จะเหี่ยมาก ถ้าอาจจะเท่มันตัวเนาะ เขาพอกับเปิดเรื่องสี่แม่โดมเขาได้เขาได้ให้โดมเรื่องสี่ดิ เขาโดมเรื่องสี่ อ่า นักร้องออกไปนี่กระยานอยู่ออกไปแล้วมีงอนรถงอนหยังก็เลยบอกว่านักร้องที่ออกไปแล้วนี่ ออกไปแล้วไม่ใช่ว่าไปไม่ฮอดไปไม่บิดแล้วกลางทางมาขอขึ้นเวทีไม่ให้ขึ้นเด้ก็บอกก็บอกชัดเจนอยู่อืม ก็บอกชัดเจนเลยว่าหมายถึงว่าวันที่แปดแปดตุลานี่เปิดวงแล้วรับวิ่งงานทั้งปีแล้ว แล้วเดือนสองเดือนนี้ออกไปแล้วคิดได้ว่าสมมติอาจจะดังเปี้ยงป้างหรือไม่ดังบอสก็ support support อยู่แล้วป้อนงานอยู่แล้วแต่ว่า ถ้ามันออกไปแล้วมันไม่มีเงินในการ support ตัวเองหรือว่ามันไปไม่ฮอดไม่บิดเนี่ย มันก็จะมีเรื่องงวดรถมันจะมีเรื่องบ้านมันจะมีเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรพวกค่าใช้จ่ายต่างๆที่ที่เขาต้องมีเนาะที่เขาต้องแบบว่าที่เขาต้องแบกรับอยู่ ปึกซึกไหมผมปึกซึกเนาะ ที่เขาต้องแบกรับอยู่ นะครับก็เลยก็เลยบอกเขาเขาเลยว่านักร้องที่ออกออกไปทำโปรเจกต์ตัวเองทำวงตัวเองรับงานเอง จะมาโตนขึ้นกลางฤดูกาลไม่ได้นะเพราะว่าบอยต้องรับนักร้องใหม่แล้วหมายว่าบอยบอยบีต้องรับนักร้องใหม่แล้ว อาทิเช่นอาทิเช่นคือ สมมติเจนนี่ออกไปไปทำวงเองก็เป็นเจนนี่โตเกียวมิวสิกเหมือนเดิมแต่ว่าเหมือนเป็นเหมือนสมมติค่ายยักษ์ใหญ่ศิลปินเดี่ยวนั่นนี่นู่นนั่นแหละพี่น้อง รับงานไปแต่คะแนนออกไปหาเงินแล้วก็แบ่งเงินเข้าบริษัทเออแบ่งเปอร์เซ็นต์เข้าบริษัทเหมือนเดิมสมมติเจนนี่รับงานนี้ห้าหมื่นแบ่งเข้าบริษัทกี่เปอร์เซ็นต์ก็หารมาสินะเออ อะไรอย่างนี้ นะครับแต่ว่า ถ้าไปแล้วไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นตามไอเดียที่ตัวเองคิดไว้จะงูกลับมากลางทางไม่ได้ต้องรอต้องรอต้องรอเซตระบบใหม่คือปีหน้าก็คือ ปิดวงก่อนถึงจะได้ขึ้น ห่วงบางคนจริงๆน้องยังไม่ได้เก่งถึงขั้นออกงานเดี่ยวแล้วถึงเอาเวทีไม่อยู่ถ้าน้องแน็กยูริแบบนี้เอาอยู่มาตรฐาน อันนี้คือจริงๆแล้วผมก็ย้ำเสมอผมพูดไว้ก่อนการดราม่าเนาะการดราม่าเลย อืม เซารับแดนเซอร์มาเป็นนักร้องบัดทีนี้หาอันสีหานักร้องให้รับสมัครเอาคนที่เก่งแบบให้มีแฟนคลับทั่วทิศบ่แม่นในในดอมตัวเอง ใช่ ผมก็ บอกเด็กๆลูกๆเลยว่า ลูกๆอยากออกไปเฮ็ด บอสบิ๊กกับบอว่าแต่ว่าให้มีสติในการออกไปเด้อเพราะว่าออก แฟนคลับนี่เพิ่นสิโฟกัสตรงนี้อีกจักหน่อยนี่ โตเกียวไปออกวงออกอย่างไรแฟนคลับแฟนคลับก็จะแห่ไปไปดูทางวงใหญ่ ส่วนคนที่ออกไปอยู่ตัวเองก็ต้องสู้กับแสงที่มันจะค่อยๆหายหมายความว่า คุณก็ยังเป็นโตเกียวมิวสิกอยู่ ในสังกัดอยู่แต่ว่าพอบอสบิ๊ก on tour ไปภาคเหนือภาคใต้หรือว่าทุกคนในวง on tour ภาคเหนือภาคใต้ อะไรเงี้ย อืม น้องๆที่ออกไปทำเองอ่ะจะต้องสู้กับ กับ กับกระแสกับแสงที่มันจะริบหรี่ อืมกับแสงที่มันจะริบหรี่หมายความว่าไม่ได้ออกไปไหนนะเขาไม่ได้ออกไปไหนเขายังอยู่เหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่าเขาไม่ได้ไป ออกงานน้ำเฮ้า เขาไม่ได้ไป อย่างไรเขาไม่ได้ไปออกคอนเสิร์ตวงไงแต่เขาจะออกไปเฮ็ดต่างหากเหมือนกับว่าถ้าจ้างก็จ้างไปบ่จ้างก็เฮ็ดแนวอื่นน่ะสินะหมายถึงว่าคันบ่คันบ่จ้าง ถ้าไม่จ้างก็ไปทำอย่างอื่นอาทิเช่น ทำนั่นนี่ซ้อมเต้นซ้อมร้องขายก๋วยเตี๋ยว อืม ขายก๋วยเตี๋ยวลกกาดำหน้าอย่างสีแล้วแต่หรือจะไปรับจ็อบอะไรนี่ในระหว่างที่รอมีงานแต่หมายถึงว่าศิลปินคนอื่นนะที่คนอื่นที่ออกไปแต่ถ้าเกิดอยู่โตเกียวแพ็กเกจใหญ่กับบอสบิ๊กอะ มันก็จะมีงานตลอดเพราะจุดศูนย์กลางอยู่ที่เราเนาะผมไปทุกคนก็ได้ไปสินะ แต่ใครตัดสินใจแล้วก็คือต้องถ้า ถ้าตัดสินใจแล้วต้องรอถ้าจะกลับมาแบบขอขึ้นวงสินะก็ต้องรอปีหน้าแล้วก็ออดิชั่นใหม่แล้วก็สัมภาษณ์อีกรอบนึงว่า อะไรเงี้ย หอมดีดีพี่น้องหอมมาก คอยชั่วเรื่องอันนี้หอม ขายดี เอฟ ซี จากสปป.ลาวแต่เขาไม่ได้ออกไม่ได้ออกจากค่ายดิแค่ออกจากวงเฉย แต่ไม่อยากให้ไปว่าน้องๆนะไม่อยากให้ไปว่าน้องๆเพราะว่าอันนี้อธิบายให้ฟังว่าป้องกันดราม่าว่า เป็นอย่างวงกำลังไปได้ดีคือบอส ไปไปดีบอสคือให้ออก บอสไม่ได้ให้ออกดิ กลุ่มปิดก็ยังขึ้นเหมือนเดิม แม้กระทั่งอันนี้อันนี้พูดไว้ก่อนกันไว้ก่อนนะว่าอนาคตทำไมไม่เอาน้องกลับมาร้องอันนี้สินะน้องเขาตัดสินใจแล้วคิดดีถี่ถ้วนแล้ว เออเพิ่นคิดถี่ถ้วนคิดดีได้ต่อมายังดีแล้ว ว่าเพื่อนน่ะเสี่ยวไปเฮ็ดเอง แต่ว่ากับภายใต้ของค่ายบริษัทผลิตนี่ล่ะมีเพลงอย่างกับร่วมค่ายคือเก่า เป็นคนของค่ายคือเก่าสัญญาหาปีเหมือนเดิม แต่ต้องระวังอันนี้บอกตรงๆว่าถ้ารีบๆไปแล้ว ก็ต้องเข้าใจว่าแสงมันอยู่ไกลบอสบิ๊ก บอสบิ๊กอยู่ไกลศิลปินผู้ใดมันก็ดังเออบอสบิ๊กอยู่เลผ้าผู้นั้นผู้นี้เลมันก็ดัง เออบอสบิ๊กผ้าเฮ็ดนั่นสองสามสี่ห้าหกก็ดัง อันอันนี้ก็ต้องสู้ก็เป็นของให้ได้ พอม้วนหมูม้วนหมูประชาประชาโตเกียวนี่เขาก็สิออกเป็นกลุ่มเป็นก้อนเขาก็อยู่กันให้คอนเทนต์เป็นกลุ่มเป็นก้อนเขาสิออกไปทั่วนั่นออกไปทั่วนี่ออกไปมาหมองนี่แล้วออกไปตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยแต่พอตัวเองออกมาออกมาเป็นกระจุกของตัวเองแล้ว ต้องสู้กับแสงที่มันจะริบหรี่แต่ถ้าออกไปแล้วดังได้บอสก็ผลักดันเต็มที่ไม่ดังก็ผลักดันเต็มที่เพลงอะไรก็เพลงอะไรก็ออกให้เหมือนเดิมซิงเกิลอะไรก็ต้องผ่านค่ายเป็นการตรวจสอบเรื่องการแสดงเรื่อง เอ็ม วี ต่างๆก็เป็นค่ายเหมือนเดิมอืม โตเกียวออกไปอยากไปตามความฝันถูกต้องคือจริงๆแล้วคือคือจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้เนาะ การที่ออกไปทำตามความฝันตัวเองมันถูกต้องแล้วบางคนเขาอาจจะไม่ตอบโจทย์ว่า บอสบิ๊กคือเฮ็ดวงไงไปนา บอสบิ๊กคือจะเป็นออกเป็นแนวลูกทุ่งวงดนตรีไปนาตะกี้สองชั่วโมงไงตะกี้สองชั่วโมงมันก็จะบ่เมื่อยไปมันก็จะไม่เหน็ดเหนื่อยมันจะ เขาเรียกอะไรสองชั่วโมงมันมันจะไม่เหน็ดเหนื่อยมาก แต่พอ แต่พอมี มีงานวงใหญ่เข้ามาห้าชั่วโมงนะครับงานมันจะเหนื่อยมากขึ้นก็อาจจะไม่เป็นไปตามความความฝันที่เขาวางไว้แต่ละคน เนื้องานหน้างานก็อาจจะ อาจจะ ไม่เป็นไปตามที่เขาอยากเป็น ห่วงอีหลี ก่อนจะทำวงต้องมีงานเดี่ยวก่อนหรือไม่ก็ต้องมีพลังเพลงเพลงดังๆมากเหมือนปลายฟ้าผู้บ่าวเสื้อปุยเขามาซี ก็ลองดูสักตั้งคนเราไม่ลองก็ไม่รู้แต่เมื่อเมื่อได้ตัดสินใจแล้วก็ต้องลองให้มันสุดทำให้สุด ทำให้สุด ทำให้สุดและอยู่ที่ ไต่ดาวน้องใหม่ไต่ดาวอยู่กับวงใหญ่ดีกว่าถ้าออกไปเองก็ จริงๆแล้วความคิดของทุกคนมีไอเดียของตัวเองหมดผมก็คอย support น้องๆเหมือนเดิมไม่ไม่อยากให้ไปดราม่าว่าออกไปแล้วเลิกติดตามน้องไม่ได้ไปไหนนะน้องอยู่ที่เดิมอยู่ เออ น้องไม่ได้ไปไหนเลยน้องๆอยู่ที่เดิมหมดทุกคนเลยน้องน้องๆยังอยู่ตรงนี้หมด ยังอยู่กับผู้บ้านฟินแลนด์เหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่าบ่ได้ไปออกเป็นเดอะแกงออนทัวร์เด้อบ่ได้ไปออกเป็นเดอะแกงวงดนตรีเด้ออย่างสินะ เป็นข่อยสีเส้นสัญญา บอสทำอย่างนี้พอดังแล้วต้องออกต้องสองสามปีถึงจะรับทำให้เป็นระบบก่อนออกมันสิคิดได้ดี พี่น้องบอกถึงว่านักร้องเนี่ยบ่อึดดี นักร้องบ่อึดสิมาอยู่บ่แต่ว่าเบาขึ้น โตเกียวมิวสิกนั่นนะพี่น้องเขามาขออยู่มันลืมตึมตามเขาบ่รับเขาว่าเขาว่าเขาว่ามีเขาเขาร้ายแล้วสินะ มันร้ายแล้ว บอสพระเอกปีนี้ควรจะเป็นน้ำอูนนะครับไม่ควรเป็นยูริเพราะยูริยังไม่มีเพลงดังแฟนคลับยังไม่เยอะเท่าน้ำอูนนะบอส คนนี้มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เป็นธรรมดาของค่ายเพลงน้องๆก็ต้องสร้างตัวตนเหมือนค่ายเพลงอื่นๆแต่อยู่ที่ดวงของแต่ละคนว่าจะปังถูกต้อง ถูกต้องแม่กรแม่กรพูดถูก จริงๆปีนี้ทำไมผมชูให้ยูริ ยูริมีเพลงที่ค่อนข้าง ถ้าแม่แม่แม่น้ำซีแกมเนาะยูริก็เป็นผลงานเพลงที่คนร้องตามได้เยอะแฟนแนวไหนนั่นนี่นู่น หลายเพลง ผัวมือผัวเถื่อนผัวอะไร ยูริน่ะเหมาะสมแล้วที่จะเป็นพระเอกประจำทีมงาน ตัวผมเอง เป็นพระเอกไม่ได้ผมเป็นผู้บริหาร ผมออกมาพูดมาโจกได้แต่ได้ผมไปร้องเพลงแข่งเด็กน้อยนะผมไม่ทำเพราะผมผมไม่ได้เป็นหน้าที่ร้องเพลงผมหน้าที่ผลิตผลงาน บอกมาลามจางใจให้คนมาติดตาม จัดสรรบั่นแปลงตัดแต่ง เออแต่งให้เขาเป็นอย่างนั้นแต่งเขาเองสิหน้าที่ของกันแบบนี้แต่หน้าที่ของข่อยปีหน้าข่อยบ่ได้บ่ได้เน้นร้องเพลงแต่ว่ากันโชว์บักลายคือเขา แต่ว่าบ่เน้นร้องเพลงของเวียนที่แน่นปีหน้า ปีตุลานี่เปิดวงนี่มันมาว่าสิมาบอกว่าบ่เน้นร้องเพลงบ่ได้ ห่วงคนล่าสุดที่ออก ให้เขาไปเรียนรู้ให้เขาไปทำในสิ่งที่เขาอยากทำ ถ้าเราไปขัดขวางเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราไปขัดความฝันดิ เพราะออกไปแล้วถ้ามันออกมันจะออกไปเฮ็ดเองแล้วอาจจะดังก็ได้ แห้งก็ดีก็ขายบ่ล่ะอืม ไม่อยากให้คิดไม่อยากให้คิดว่าผมไม่อยากให้คิดนะว่า คนนั้นคนนี้ดังไม่ดัง แต่ผมเห็นดราม่าอยู่ว่า นั่นนี่นู่นทำไมต้องบอกว่า ให้เพลงให้ให้เพลงดังให้อะไรดังตามซีน มันก็เหมือน จอนนี้แหละพี่น้อง ไม่ใช่ว่าลูกท่านหลานเธอดิ แต่ งานธุรกิจเนี่ย พอถามไปว่าเป็นอย่างวงหนึ่งเขาต้องมีพระเอก เป็นอย่างเขาต้องมีนางเอกเป็นอย่างเขาต้องมีตัวหลักทำไมถึงมีเจ้าของค่ายทำไมถึงมีตัวเด่น เพราะว่าคนเราเกิดมามันดวงไม่เหมือนกัน เออ มันไม่ใช่ว่าแม่ฮักยูริเอาเงินมาจ่ายบอสบิ๊กเพื่อจะให้ยูริขึ้นเป็น โชว์อลังการดิ อลังการกว่ายูริก็มีแต่หมายถึงว่า บทบาทที่จะมอบให้ยูริปีหน้าตุลาเนี่ยเปิดวงเนี่ย เปิดคอนเสิร์ตเนี่ย มันจะใหญ่กว่าเดิมมันจะยิ่งใหญ่กว่าเดิม น้องต้องไปหัดเรียนหัดร้องเยอะเดือนนี้เราก็เยอะ ยูริเก่งเด้อบนเวทีปากกับปานคนละคน เสียงผู้ใดเสียงผู้ชายนั่นก็ดีก็มูหันละพี่น้องขันร้องเพลงก็ได้ คอยถามได้ว่าผู้อื่นร้องเพลงไหนรุ่นบ่ คอยไม่ได้ตั้งว่าให้ลูกเจ้าของดิ ผู้อื่นร้องเพลงรุ่นบ่จะว่าโตเกียวมิวสิกร้องแต่ละมือรุ่นบ่จะว่า ก็ต้องปรับปรุงไปแต่ละมือ โตเกียวมิวสิกร้องเพลงรุ่นนะ ให้มันรุ่นแต่ผู้ใหญ่ไปเล่นคนเดียวถือบอสบิ๊กให้มันรุ่นเพื่อนผู้จะรุ่นน้ำไข่ถูก แต่อันนี้ร้องขึ้นรุ่น รุ่นทุกคน ถูกไหม ที่ยังบอกกล้องว่าอยู่มันนี่ก็รุ่นแต่ละมือร้องขึ้นรุ่นรุ่น สีมาเลเปียเปียสีนั่นสีนี่ สีเสียงหายเสียงบ่หอดโนดหอดหยัง อืม ค่อยรุ่นนี่ดี แต่ว่าชินจังกับเป็นเรื่องธรรมชาติชินจังกับธรรมชาติไปแล้ว ปีหน้าชินจังก็ได้รับบทเป็นตลก แต่เพื่อนก็อยากเพื่อนก็อยากเป็นตลกแห้งนี้เพื่อนก็อยากร้องเพลงอยู่ เพื่อนโทรมาหาบอสอ่า บอส ผมว่ามีโชว์ร้องเพลงบอกครับ มีไม่ใช่สิบ่มีเอาทีครับ ผมก็อยากมีโชว์งามๆสักโชว์สักเพลงอยู่เด้ว่าเออบอสเขาเลยว่าสิเฮ็ดให้อยู่ เลือกเพลงมาก่อนชินจังกับเรื่องเพลงบ่ถือกับขาเจ้าของตาย คันเรื่องเพลงบ่เข้าปากบ่ถือบ่ถือกับเสียงเจ้าของน่ะ กระต่าย คู่แน็กกับบอลลุนคู่แน็กร้องเพลงไม่ลุ้นสกายกับเสียงดี แต่แก้วแมวแข็งแรงก็ต้องปรับปรุงเรื่องการแต่งกาย กล่องว่าอยู่คู่ชินจัง คอยบอกว่าใจใจเด้อฝึกฝนเด้อ อุ้ยกูอยากลองขึ้นเสียงดีคือบักยูรีเด้เพื่อนฟินแลนด์กูจีร้องผู้เดียวเบิร์ดขึ้นก็ได้รับงานผู้เดียว อันนี้ฉันเอาไปเพราะฉันเสียงบ่ดีฉันเฮ็ดองค์ประกอบไม่มันคนเบิ่งคนติดตามสร้างขึ้นเฮ็ดขึ้นคนเบิ่งหลายๆเฮ็ดเพื่อนผู้นี้ปั้นผู้นี้ขึ้นเป็นโตชู้แบบแต่ละคนเอกลักษณ์เอกลักษณ์แตกต่างกันไปเนาะกูชินจัง อันนี้นู่นน้องซีแกมน้องลีโอบุคลิกชัดเจนไปหมดลีโอก็ไม่ลุ้นลีโอเสียงดี อืมแต่คนที่ลุ้นก็คือชินจังกับก้องลุ้นทุกงาน ว่าวันไหนเปล่งเสียงไม่เต็มก็เป็นเสียงหายเสียงขาด เสียงไหลไม่ว่าแต่ว่าเหมือนเหมือนเหมือนกันเหมือน กล้องก็ไม่สบายนะเป็นช่วงเป็นช่วงกล้องก็มีทำซีนทำอะไร อืม มันก็ว่ามันก็ว่าไม่ได้หรอกเพราะว่ายูริเขาก็มี เอฟ ซี เยอะ ในบริษัท เขาหาเงินเขาขายเท่าใดสนะ เอฟ ซี เขา แต่เฮ็ด เอ็ม วี เอส เอ็ม วี เอฟ ซี เขาไม่ออกแม่คำแม่ยังเขาแม่พันแม่ยังเขาก็เอาไม้ขายเท่าละสามแสนสี่แสน อุ้ยกูตะลิกาหมดแล้ว ในบริษัทนะว่าจังไหนเพลงยูริสิวะ จะเพลงแม่เขาเดมาให้เงินสดเอาไปเลยเนี่ยเอาสามแสนบอสบิ๊กเอาไปทำเพลงให้ลูกชายให้เลือดๆอันนี้เขาก็ support มาอย่างซี แต่ว่าผู้ว่า support ก็เลือดอยู่สินะ น้องลีโอบอลลุ่นลีโอเสียงดีซีแกมบอลลุ่น ซีแกมนี่จะเป็นช่วงเปลี่ยนเสียงเป็นธรรมดาชินจังก็เป็นเรื่องปกติที่นางจะเสียง ไม่ตึงไม่ตรงไม่ตรงเมโลดี้หรือเสียงแบบสไตล์แบบธรรมชาติของนาง แต่กล้องอ่ะต้องต้องกล้อง ก้องวายุต้องพัฒนาอีกเยอะเลยอันนี้ เอฟ ซี ต้อง ต้อง ต้องช่วยกัน คอมเมนต์แล้วก็ติติงด้วยนะครับ อันนี้บอสบอกตลอดว่าให้ใส่ใจเรื่องการแกะเพลงนะ ซ้อมเพลงทำไปเด้อเขาเป็นศิลปิน เขาร้องเพลงนี่มือนึงเขาได้จักบาทเดียวเขาบ่ได้ไปแบกหามือละสามร้อยห้าสิบ มันบ่หนักหนาสาโหดแตะกูเสียงบ่ดีกูกะอัน ซ้อมเบิดมือเบิดคืนกูก็หาพยายามหาเพลงมาร้องให้มันได้สู้ สู้เสียงบักดีหน้าตากะรอสู้คือบ่เฮ็ดเอาโลดเงินสู้ได้ สู้ร้องเพลงมือนึงสู้ซ้ำซ้ำสู้เฮ็ดงานซ้ำผู้เฮ็ดงานอาทิตย์นึง สู้คือเอาเท่านั้นล่ะ ลีโอปีนี้มีโชว์ใหญ่ ลีโอปีนี้เป็นอลังการโชว์ ร้องเพลงมือนึงกับซ้ำผู้เขาเฮ็ดงานได้เจ็ดมือ เพี้ยนเขาได้เงินมาเลยเขาเพี้ยนมาหันล่ะพี่น้องเนาะคือว่าเพี้ยนเจ้าของเอเจ้าของเขาอยากร้องไปยังซี่เขาอยากเฮ็ดไปยังซี่โอ้ละเนาะโอ้ละนะเออาอาอาเขาก็ฝึกฝนไป แต่ข่อยกับเป็นคนเสียงบ่ดีข่อยก็พยายามเฮ็ดหาน้ำมาเล่นมันยังไงมันมีความสนใจหน้าเวที เขาก็จ้างมันเห็นบ่ล่ะเขาบอกว่าเขาเสียงดีเด้เขาว่าอุ้ยเราเป่าตลกโปกห้า เอกลักษณ์ชัดเจนเอเทียนได้ ผมสังเกตนักร้องโตเกียว เขาจะชิลมากเพราะว่าบ้านบ้านฮักเขามันเยอะ เอฟ ซี เขามันเยอะ ผมปูทางปู ตาผมปูทางไว้ให้เยอะ แฟนคลับก็หนาแน่น ร้องยังไงก็ว่าเพราะร้องยังไงก็ว่าเลือด ฉันผิดพลาดเท่านี้เดี๋ยวเขาก็ว่าแก้ไขกันไปแต่ถ้าเกิดไปมองนักร้องมืออาชีพคนอื่นนะ ร้องขึ้นนี่ สุดขาสุดแขนจึ๊บจึ๊บจึ๊บ เงาบ่ เพลงเศร้าก็เศร้า เพลงสั่งก็สั่งเพลงยิ้มก็ยิ้มเต็มที่ อืม เพลง เพลงบูดก็บูดเต็มที่ เพลงชู้ก็ต้องเป็นอารมณ์ชู้เต็มที่เพลงเคียวก็ต้องเคียวเต็มที่ แต่นักร้องเรายังยังเป็นเกื้อเกื้อกังกังอยู่ หมายความว่าศิลปินที่มาอยู่ในค่ายตอนนี้เนาะ เป็นศิลปินที่ยังไม่เคยผ่านประสบการณ์การทำงานมานักเท่าไหร่ หมายความว่าบางคนนะอะไรบางคนนะ จบมาก็จริงจบปริญญาตรีมาก็จริงแต่ปริญญาตรี ไม่ได้แบบประสบการณ์ทำงานไม่ได้แบบประสบการณ์แบบโดนพักงานโดนไล่ออกโดนอันนั้นอันนี้โดนหักเงินมันมันไม่อันนี้เขามาเหยียบค่ายปุ๊บบอสบิ๊กสร้างไว้ปุ๊บมีแฟนคลับได้มาไล่ได้รถได้บ้านคือมันสบายบึ้มอย่างนี้เลยพอเจออะไรที่มันลำบากมันก็จะไม่ค่อยทน อืม อะไรที่มันอะไรที่มันลำบากจะทนยากนิดนึงแต่ก็ต้องทนเหมือนเดิมแต่ว่าก็จะก็จะซูนยากนิดนึงเพราะว่า ด้วยคำว่าสบายมาตลอดปีหนึ่ง บอสบิ๊กปูไว้ให้หมดสวัสดิการเลือดหมด อันนี้พูดถึงรวมภาพรวมที่จะให้ เอฟ ซี เราไป กับกับผมกับสิครับเขาในมุมผมเป็นผู้บริหารผมมีแผนผมผมแต่ว่าหนึ่งปีที่ผ่านมานี่สรุปให้ฟังว่าประมาณนี้ หนึ่งปีที่ผ่านมา นักร้องบางคนก็ไม่พัฒนา บ่พัฒนา ถ้าให้ซีนน้อยก็ต้องมองว่าเพราะตัวเองไม่มีไม่มีความสามารถในเรื่องด้านนั้นหมายความว่าทำไมปีนี้ได้ร้องเพลงน้อยจังทำไมได้โชว์น้อยจัง ก็เพราะว่าความพัฒนาของคุณไม่มีคุณยังจืดคุณยังชืด ทำไมถึง ต้องจืดต้มจืดแกงจืดเป็นอย่างที่ว่าเปลี่ยนจากของคือเบิ้งโลกของว่าใส่แล้ว ถ้าเป็นจืดอยู่เรื่อยก็จะ ค่อยๆขยับบทบาทตามความ active ตัวเองบางคนอุ้ยโพสทุกวันอยากร้องเพลงนั้นเพลงนี้อยากร้องเพลง อยากนำเสนอเพลงสลิสลิงแทบตายไม่ได้ร้องแล้วคนจืดจะไม่ให้มันก็สลับอ้างงั้นคนจืดเอาไว้ข้างหลังนะคนคนแซบเอาเอามาโชว์ เพราะว่าอย่าลืมว่าคนดูคนดูหน้าเวทีอะส่วนมากอะเขาไม่รู้ใครจืดไม่จืดหรอกเขารู้แต่ว่าเขาจะมาเอาความสนุก เขาจะมาเลื่อน แต่มันมันมันขาดการฝึกฝนขาดการเอาใจใส่ ขาด บางคนเสียงดีดีแต่ทักษะการพูดก็ไม่พัฒนาสักที จักใจบาจังไหน บอกสู้มือ ปากเปียกปากเสียสู้มือ อืม แต่ก็ต้องบอกอีกครั้งว่าเด็กที่ผมเด็กที่มาอยู่กับผมเนี่ย ไม่ได้มีความไม่ได้มีประสบการณ์เรื่องการทำงานจริงมาเลยเขาเลยจะ ไม่ค่อยจริงจังในการทำงานมากสักเท่าไหร่ บางคนอันนี้ภาพรวม ภาพรวมแต่บางคน ไม่เคย มีประสบการณ์แต่ก็มาฝึกฝนเอาที่นี่ก็เอาใจใส่ก็กระตือรือร้นตาม แต่บางคนลืมชุดลืมอย่างยังเป็นเด็กหน่อยอยู่แม่ยังเป็นกระโปรงอยู่แม่ ยังมีความรับผิดชอบหน่อยอยู่ ลืมชุดขี้เกียจตื่นตื่นสายมาสาย หน้าเต้นไปก็ จืดชืด ก็มี ทำไมถึงเรียกร้องหรอว่าแฟนคลับทำไมน้อยจัง ผมคือผู้ที่แฟนคลับคือผู้อื่นครับบอส สู้อะไรสู้อะไรโซเชียลเธอบอกู บอสบิ๊กนี่คุณแปดร้อยงานกูต้องมาไล่สุดมืออยากแฟนคลับคิดฮอด แล้วสู้อยากดังอยากโด่งนี่สู้ไล่สุดเธอบอสู้ลงคลิปเทียบอ สู้โพดเทียบอ แปดปีสู้บอโพดปะนะสู้ยังมีแฟนคลับ ตอนนี้น่ะแดนเซอร์หญิงใหม่มาสิบสองคนน่ะ เขา active เขาอยากมีโซเชียลกระโด บอสบิ๊กผลักดันกระโดกระเดีย ถูกไหมแต่คนที่อยู่อยู่ล่ะกูข้านโพดเพราะกูมีมาไล่อยู่แล้วมาไล่กูเต็มสูงอยู่กูโพดก็ได้ ข้านโพดจังสิแม่เขาก็บอกเขาว่าโพดในฤดูเด้อโพดนี่ล่ะ โพดลงเฟซบุ๊กเพิ่นเบิ่งแหน่ลูกโพดแหน่ลงไลฟ์สดแหน่ถ่ายคลิปแล้วคอนเทนต์แหน่ ได้บีบข้อบอกเอา แล้วบัดนี้พ่อเจ้าของบ่มีเด็กตีมาก บอสไม่ปั้นหนูบอสไม่ปั้นผมสูบอกสิกูจะบอกกว่าเพื่อนเดียวแต่สูตื่นมาสูเป็นยังข้าง เออแต่ถวยสูกับบอลางกล่องไว้ออฟฟิศกินแล้วก็กล่องไว้หัน อืม อันนี้บ่ได้ว่าแต่ว่า ยังมีความเกี่ยงกันเยอะศิลปินโตเกียวมิวสิกยังมีความเกี่ยงกัน ออฟฟิศหกนี่ บ่บ่มีบ่มีได้พอสิว่าลุกคือว่าเมียนย่างไก่ผู้เดียว ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลัง ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่าเขาเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังนะเบื้องหน้าเบื้องหลังซ้ำกันเบิด แต่ละคนเท่าที่มาเห็นน่ะข่อยประเมินเด้อบริษัทข่อยเด้ออันนี้ไม่เกี่ยวกับฟินคลับไม่เกี่ยวกับฟินนะครับบริษัทโตเกียวมิวสิกส่วนมากศิลปินที่มาอยู่ยังไม่ประสบยังยังไม่มีใครมีประสบการณ์ยังไม่มีประสบการณ์ในการทำงานโดยตรงด้านนี้ด้าน active ด้านกระตือรือร้นด้านต้องทำให้เสร็จต้องรีบให้เสร็จต้องกระตือรือร้นอันนี้ยังไม่เห็นชัดเพราะทุกคนเป็นเด็กแล้วเพิ่งอายุสิบเก้ายี่สิบบางคนสิบหกสิบเจ็ดก็ก้าวมาเป็นมาเป็นนักร้องเลยแล้วก็ขึ้นเวทีเลยแล้วก็มีแฟนคลับมีเพลงมีอะไรเลยแต่ประสบการณ์ที่แท้จริงการใช้ชีวิตยังไม่มีมันเลยเวลาพูดคุยมันก็จะ เหนือบอ อืม